เอา
เปิดไป
เดินพ่อไป
เอาเปิดแล้วเด้อ
พ่อเมาพ่อเมาไปไสมา
ฮะ มาไปฮะเอาเผยอย่างนี้ยังบ่รอเผยเสือเพิ่นดอกตัวบอกไปเฮียม
สิไปไสย่านบ่ล่ะ
เออ
เอิ้นไปจักว่า
สิสิ สิไปงานหยังมื้อนี้บ่ได้ไปรับจ้างตัดอัน
ว่า จัก บ่บ่ไปใจหรอกเนี่ยเกียน
ตักปุ๋ยบ่พ่อ
เอาสักปีเอา
ตักฝุ่นแหมบ่ได้ไปมันบ่ค่ะบ่มีงานมันบ่
เออแล้วปุ่นก็ยังสิ เออก็มีงานมึงเออ
มื้อนี้เราบ่ปกติคักเนาะ
บอกเลข เอฟ ซี เจ็ดสี่เจ็ดห้ามันออกแปดห้า
เออมันว่าเออ
บ่เข้าเลยเอาตัวมันออกดูงวดนี้เอามา
ลูกน้องเด้
หยัง
แก้มือใหม่ดู
บ่ตอนที่ไปหา
บ่
เอาได้ดอก
หนูหนูสิเขียนเอาดอกพ่อบ่ต้องเขียนให้หนูดอก
เออบ่ไปใช้ดอกว่ามันก็ดีนะอยู่ก็ดีแน่เออ
บอกเจ็ดสี่เจ็ดห้าออกแปดห้าเนาะเพิ่นก็บ่จ่ายเด้อสิ
สามร้อยอันนี้ก็สิบแปด
สิให้เบิ่งเด้อพี่น้องของพ่อเมางวดที่ผ่านมาหลักฐานยังอยู่เพิ่นให้หลายคลิปอยู่แต่ว่ามันจะมีคลิปหนึ่ง
เออพี่แปด เออ
อันนี้โค้งสองโค้งสองเจ็ดสี่เจ็ดห้า
อืม
มันออกแปดห้าพี่น้อง
เออเอาบอกเออ
นะคะมันหาเจ็ดสี่หาเจ็ดหาออกแปดห้า
โอเค โอเค มันจะม่วนนี่สิ
โซ่ว่ามา
เมื่อเห็นน้องแกกูไปเลย
เอาเอาตัวที่จะออกได้มั้ย
เอางวดที่มาของพ่อเมาเราให้ก็บ่เข้า
เออเห็นจ้ะ แต่ว่าคนไหนกันล่ะตาม
ให้บ่เข้า ให้เจ็ดสี่เจ็ดห้าออกแปดห้า
บ้านี่ เออ
งวดนี้สิออกตัวใดงวดวันที่สองพฤษภาคมพ่อเอาตัวที่จะออกพ่อ
สอง มันก็ออกอยู่
ออกตัวใด
สองขวนสามขวนล่ะเห็นเขา
สองตัวสามตัวออกตัวไหน
เออสองตัวสามตัวมันจะบอก
ออกตัวใด
ไปหอยมีคือปิ้นอยู่จะยี่สิบบาทไปเราเคยเลี้ยงมือหอย
ยี่สิบบาท
มันก็ถืออยู่มันก็รู้ใจเออหน่อยเด้ มึงน่ะมึงนั่น มาบอก บ่ไปทางมันก็ ลง
นี่บ่ปกติปานใดเด้อพี่น้องบางวันก็เป็นคนธรรมดาบางวันก็เป็นคนปกติบางวันก็เป็นคนพิเศษนะคะ
ใคร บอกคนเนี้ยบอก ใครบ่ไม่อย่างเด้อ เออเออเออเจ้า
มื้อนี้บ่บ่ปกติปานใด
เออที่ใจที่ใหญ่อย่าไปไปไกลมัน โอ้ยนี่มึงเงิน
สิให้อยู่ค่ากับค่ากับข้าวค่ากาแฟสิให้อยู่บอกเลข
ครับ
เอฟ ซีก่อน
เริ่มเจ
ตัวใดงวดนี้สิออกตัวใด
มันออกโลโพกับเอ่อการเยี่ยงกันดีๆของแกสีม่วงเนี่ยสีม่วงเนี่ยกับเกียร์ไอ้กุ้งนะ
หยัง เอา
กุ้งปลามันเออมันก็เลยเลยมีเครื่องอะไรทุกคำเด้อ มันมีทุกคำเนี่ยมีบางอย่างเหรอ เออ
เอ้ย
นั่งใจนั่งเย็น
มีให้
ผู้ใดมานำเนาะบีให้
เนี่ยคือ
มีให้ผู้ใด
ผู้ละคำละคำแต่เนาะ
เนี่ยคืออุปา เกิ
อ่ะพ่อเมาเอาแท้ๆออกตัวใดงวดนี้
น มันจะออกอยู่แปดห้ากับ
โอ้ยแปดห้า
เอา
เก้าสิบเก้าบาทนี่มันเอามินโพด
เอ๊ะแปดห้ากับเก้าสิบเก้า
เอามินที่สุดนี่บริจาค
แปดหาตัวเก้านี่บ่
จับหัวไปเลย
กับเก้าสิบเก้าว่าซั่น
ก็ประมาณนี้
กับเก้าสิบเก้านี่บ่
เออ
เออ
โอ้ยบูป้าบ่หรอก
คือออกแล้วล่ะเก้าสิบเก้านี่
พ่อแม่น
แปดห้ากับเก้าสิบเก้า
นี่ก็บูก็ไปฟังดีเออโอ้
เพิ่นว่าซั่น
มันขวดนี้
แม่นเพิ่นว่าแปดหากับเก้า
เออเพิ่นว่าแปด
เออมันจะได้
สิบเก้า
ห้ากับเก้าสิบเก้า
เสียไหม น้ำเพื่อนอีโย
ฟังดีๆเด้อพี่น้องแปดหากับเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าบ่แม่นบ่แม่นสิบเก้าบ่ตัวหนึ่ง
เออ เออมันจะเก่าเปียเป็นนึงมันเป็นเขาเนี่ยนี่ไง
ตัวหนึ่งมันสิบเก้าบ่หนึ่งเก้าบ่
อืม เก้าอยู่
หนึ่งเก้า
จำไม่ได้ตัวร่าง
เอาแค่สามตัวนี่เนาะแปดห้าเก้าเก้ากับหนึ่งเก้านี่
เออเห็นไป
หนูสิว่องไว้ให้พ่อซี่ให้เด้อตัวใดสิออกออกไทยหรือออกลาวซี่ให้แน่
พบนี้พ่อ ไม่ใช่หา
นะอย่าเฝ้าพ่อถอยไปอีกหนูหนูหนูสิว่างให้พ่อซี่เด้อโอ้บอกได้ใส่ง่ายให้เนาะบอกให้ถอยก็ถอย
เนี่ยกลัวไม่กลัวไม่ต้อง นะ ไม่กลัว
อ่ะ
สี่ไหม
เอาซี่บัดนี้ตัวใด
มันสิออกตัวใดสี่เด้อ
ตัวใดสิออกซี่ซี่ซี่
เออ
ออกตัวไหน
ไม่ก็ตาม ที่ไม่มี ตัวหนึ่ง
มันบ่มีสามสี่ได้เลย
มึงมีโย โอ้
ตัวใด
สอบูชาวันต่อ อืม
ออกตัวใด
อ๋อมันบ่ได้
อืม อ่ะ อาจี
สามคู่นี่คู่ใดสิอีอกพ่อเมา
อ อ่ะ
ออกคู่ใดซี่ซี่
เสีย
หึ
สอนมัน
อิหยัง
เสีย
บ่บ่เอาดอกดินสอพ่อเมาเขียนภาษาจีนพวกหนูอ่านบ่ออก ตัวใดจะออกก็
ไม่มี ไม่เห็น เขายออยู่เขาเขาอยากกินข้าว
พอยอ
มันงวดวันที่สองพฤษภา
พอยอแล้วอ่าน
เออทีนี้มันนี่
เอาเอาสิออกตัวใดซี่ให้แน่
เรียนเรียน ต้องรักกันจะตายแล้ว
ไปสิจ้า
ตัวเจียอย่างนี้หมดหมด
ออกคู่ใด
สิบเก้า
ออกหนึ่งเก้ามันบ่
สิบเก้าพฤษภามันตัวร่างของลูกหลานเขา
อ๋อหนึ่งเก้านี่ตัวล่างบ่
ไปนั่ง กินกับเขาเลยพิชิต
สิบเก้าล่าง
เฮ้ยเข้าวุฒิเข้าไปเข้าไปเอาวุฒิ
เพิ่นย้ำอยู่แต่สิบเก้าเด้อพี่น้องอ้าวนนทิยาจะบ่ถามหลายเพราะมื้อนี้เพิ่นเพิ่นบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดเพิ่น
เด่นเด่นเป็นเดีย เนี่ย เพราะว่า
เพิ่นบ่ปกตินะคะ
เออ เขามาก่อน
เพิ่นจะซี่ย้ำอยู่แต่หนึ่งเก้านะคะ
ก่อนหลาน เอาใจของลูกต้มมันก็
ให้ เอฟซีโชคดีนำเด้อนี่สิให้อยู่
มันว่ามีเรื่องบาท เออ เบี้ยเฮ็ดดีก็มีดอกได้เลยได้เท่าเลย
เพิ่นเน้นอยู่แต่ตรงนี้นะคะ
ไม่กินมันคนอย่างประจำ
ซี่เน้นอยู่แต่ตรงนี้
เด็กที่เราตรงนี้ เราไม่อยากเอาไม่เขาอยู่กันนี้
คือหนึ่งเก้านี่นะ
ปัวนึงมันแค่โอ้กล้าไม่เลย
พี่น้อง
คอยกินกินน้อย
นะคะ ถามตั้งได้เพิ่นก็ซี่อยู่แต่หนึ่งเก้าเลยนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
มาที่นี่ อันนี้
เดี๋ยวใกล้ๆมือจังจะมาถามเลขสามตัวเด้อพ่อเมาเด้อ
เออ
ใกล้ๆเลขออกเลขออกวันที่สองใกล้ๆหนูจังสิมาถามสามตัวตัวใดมื้อนี้เอาแค่สองตัวก่อน
เออ
ให้เอฟ
ก่อน
ซี โชคดีนำเด้อวันจะได้ฝากค่ากาแฟค่ากับข้าวมาให้
เออ เออ
ฝากมาตอนนั้นห้าร้อยให้ไปบ่แม่นใช้เบิดละติได้ยินว่าไปแจกคนหมดแล้ว
เออใช่เบิร์ดเหรอ
<laughs> แจกเบิดแล้ว
โอ้ เรื่องเราใจดี
ยามพอมาบ่มีเงินเพิ่นแจกคืนบ่
ใจดีดีลูก ลูกมีจะมาแม่โอ้ ตาอยู่บ่ไปบ้านกับถุงลูก
แม่ดวงไปไสเดี๋ยวนี้แม่ดวงไปไส
เปิ้นตายจากก็ลงหน่อยเขา
มันไปจาก
ไปแบบนี้
ตายจากจังได
<laughs> ตายจาก
หนูเห็นแม่ดวงขับรถอยู่
ฮะ
หมู่บ้านก็เห็นอยู่
ครับมันก็คือ
ตายจังไดคือบ่ได้ซ่องเดี๋ยวนี้
เออ
ตามหายายดวงเพิ่นตายจากแล้วเหรอ
เพราะว่าเออ
เอ้อ
เย็น
เว้าไปทั่วเนาะ
ถึงดวงน้อยเขา
แม่ดวงเบิ่งคลิปแม่ดวงคือสิหัว
แล้วไหลอย่างนี้หัน
นี่หยัง
ตัวว่ากินที่มัน
หยัง
แล้วไปหันน่ะ
เที่ยวแล้วเปลวผ่าแดงไปประไหวไป
ตาแดงไปประไว้
เออมานี่ลุกขึ้นมากันแล้วแล้ว
ดู ว่าหาเขาว่าเพื่อ
โอ้ค่ะกาแฟโอ้ค่ะ
เออ
เออของเงินอยู่ยัง
กับโอ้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 ท่านได้ค่ะกาแฟ
บ่ลืมเป็นเลยเนาะเดี๋ยวสั่นเนาะ
อืม มึงตายเลยเลยมึง
อ่ะเอาเอาประกอบลงในคลิปเอานี่นี่
มาสับมาขอกใส่ให้พร้อมเลยเนาะ
ค่ะค่ะอ่ะค่ะกาแฟ
อ่าไม่ช่วย
อ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
ขอบคุณนะเป็นหยังคือบ่ขอบคุณ
เอาไว้ครับไอ้ดอกเนื้อเลยเก่ากันดีอยู่เออ
คือสำลีไว้
ใครรู้ตัวจะว่าข่าวจริงอืม
สรุปนะคะ แนวทางของพ่อเมานะคะ
เออ ดีดีดี
เดี๋ยวเพิ่นไปก่อนที่สิค่ะสรุปแนวทางของพ่อเมานะคะงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะคะเพิ่นบอกตัวเก้าแปดห้ากับเก้าเก้า
เอา
กับหนึ่งเก้านะคะ
บ่บ่บ่เอา
นะคะ ให้เพิ่นซี่นะคะเพิ่นซี่เน้นอยุตะหนึ่งเก้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวนนทิยาจะมาตามเลขสามตัวให้นะคะ นะคะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อเมานะคะ
แตงโมบวบบ่อยากได้ดอก
หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มามามา โอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยังฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน
มือแสดงว่าคนมือมือมือเย็นอยู่เลยนี่
คนมือเย็น
สุดยอดเลย เขือเทศจน
โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนเมื่อใดมันหนักลูกมันมันพากันนอนเลย
มันหนักลูกมัน
โอ้เต็มเลย
มันนอน
เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือหดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ไปหมก ป้าด
ดกคักดกเนี่ย
โอ้สะออน
ขาวางลากอยู่บ่ทันสุกซื่อๆได้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมือเพิ่นวะ
โอ้เพิ่นเก็บหน่วยสุกไปขาย
แม่นจ้ะเพิ่นเก็บมา โอ้หอดผุนป้าด
ปลูกได้งามคักเนาะ ป๊าดมันไล่กันขึ้นไหมพี่น้อง ตั๊กแตนบ้านแม่จ้อยบ้านพ่อซอแม่ อันโมไล่ๆน่ะบ่มีหรอบ่
ไล่ไล่ไล่
อืม
มีแต่ซุ่มนี่ล่ะไล่นั่นมันบ่ใหญ่ดอก
อืม อืม
อ๋อตั๊กแตนตั๊กแตน
อืมได้ครับ กลางมุ้ง
กลางหมู่
คอกใหญ่